น้องครับผม อ่า คืนที่ผ่านมาก็พาพี่น้องนะครับ มาเมือง มาตอนกลางคืนนะครับมื้อนี้ขออนุญาตพา เอฟ ซี พาพี่น้องนะครับ เขามาเมืองนะครับ ในพื้นที่ โนนหอเจ้าพ่ออ่างคำอันศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อ่า พี่น้องทางเขามาเนาะอ่า นี่คือ คือมาดูตอน กลางวันนะครับ พี่น้องนะครับผม มาเมืองตอนกลางวันมาตอนกลางวันตอนกลางเวนเนาะ พี่น้องว่าสถานที่ โนนหอ เจ้าพ่ออ่างคำนี่ พี่น้องติดอยู่กับ ลำน้ำเสียวนะครับ พี่น้องเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ตั้งแต่ โบราณโบราณนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ซึ่งติดอยู่ ติดลำน้ำเสียวเนาะ เนาะ นี่คือ ลำน้ำเสียวนะครับ ซึ่ง ฟังฝาก ตรงข้ามกันก็คือเขต บ้านโนนพยอมหมู่ที่แปด ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด วนมาฟังนี่นะพี่น้องเป็นพื้นที่ของบ้านผือโป้ด หมู่ที่สองตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องโนนหอเจ้าพ่ออ่างคำ เป็นหมองเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ผมเกิดมาก็ได้ยินคำว่าโนนหอเด็กมากราบมาไหว้ เจ้าพ่ออ่างคำ พี่น้องก็ มีผู้ใจบุญมา เสริมมาสร้างมาสร้างพี่น้องวัตถุที่ว่าถือว่าถาวรนะครับ น้องเป็นศาลา นะครับก็ยังขาดเหลืออีก เป็นจำนวนมากนะพี่น้องเนาะเอา ท่านใดที่มีจิตศรัทธาพี่น้องอยากมาสร้างมาแปลงอยากมาส่งเสริมอยากมาสร้างเสริมสร้างบารมีพี่น้องทำบุญ ทำประโยชน์ให้แก่ พี่น้องให้แก่ทุกๆคนเนาะที่ได้มากราบมาไหว้นะครับผมมากราบมาไหว้ เจ้าพ่ออ่างคำนี่พี่น้องนี่นะครับผมอ่าขออนุญาตเด้อผู้ข้าเนาะนั่น ขึ้นนั่นมากะมาตอน กลางคืนนะพี่น้องสาธุเด้อขออนุญาต เออญาพ่อใหญ่พระพุทธอ่างคำธรรมเมตตานะพี่น้อง ซึ่งมี เจ้าภาพผู้เพิ่นใจบุญ เพิ่นได้ นะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจเพิ่นก็ได้มา สร้าง มารอ รูปพระพุทธอ่างคำ ธรรมเมตตาอันศักดิ์สิทธิ์พี่น้องอยู่นนหอหมองนี้ลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้มากราบมาไหว้ พี่น้องเนาะครับได้มาขอพรได้มาขอสิ่งดีๆ นี่นะครับผมหลายคนก็ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ได้มาบอกมากล่าว นะพ่อใหญ่เจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งนะครับ ตั้งอยู่ติดลำน้ำเสียวอยู่ทิศ ทิศใต้วัดผดุงปริยัติบ้านผือโป้ดเนาะห่างจากวัดมาก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งกิโลเมตรพี่น้อง เออลงมาทางลำน้ำเสียวมา สะพานนะครับอยู่ฝั่งขวามือเนาะพี่น้องมาจากบนพยอมก็อยู่ ทางซ้ายมือข้ามลำน้ำเสียวมาเนาะพี่น้องคนรู้จักดีนะครับ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนี่พี่น้องอ่าผู้เพิ่น ดีเริ่มแรกเริ่มก็คือคุณทองคำเลิศวรปีชาพี่น้องหรือว่าเจตีบเจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพรักมาสร้างพี่น้องมาสร้างหอสร้างห้องมาสร้าง มองให้นะครับญาพ่อใหญ่อ่างคำอยู่ลูกหลานที่มากราบมาไหว้เนาะเรามาขอพรมาขอสิ่งดีๆจาก ญาพ่อใหญ่เด้อนะครับมื้อนี้ลูกหลานกลับมาคือเก่าพี่น้องอ่าเพราะว่าลูกหลานกะ เพิ่นว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะขออนุญาตกันแล้วกันเด้อญาพ่อใหญ่เอ้ย ลูกหลาน ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลผู้ที่เห็นคลิป ผู้ที่เอิ้นหาเอิ้นฮอด ก็ให้ นะพ่อใหญ่ เจ้าพ่ออ่างคำนี่ไป มึงไปดูแลพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะผู้ใดก็ตามยาเถาะ ที่เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นสาธุอ่า เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นสาธุอยู่ในคลิปผู้ขานี่ล่ะก็ให้เพิ่น ร่ำรวยให้เพิ่นเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ก็สิทยอยมามื้อใด สมควรก็สิมากราบมาไหว้มาจุดธูป ขอ โชคขอลาภนะพ่อใหญ่ เจ้าพ่ออ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับผมสถานที่นี่แหละพี่น้องอ่า ก็สิได้ มีเนาะเพิ่นว่ามีกำลังมาพัฒนา ลูกหลานก็อยากพัฒนาอยู่เด้อปู่ก็ด้วย ด้วยว่า ทุนทรัพย์เนาะเฮาก็บ่ได้เป็นผู้มั่งมีมากมายพอได้อยากได้กินนิดหน่อย บ่พอสิบืนได้หั้นนะพ่อใหญ่ซอยก็สิ มีกำลัง เพิ่นว่ามีกำลังเพิ่นว่ามีเงินปากได้มีไม้เฮ็ดเรือนงามเนาะ นี่แหละครับผมมันก็มี ช้างเผือกนะครับ สี่ตัวนี้พี่น้องเพิ่นทันรับเป็นขี่ยับพอเต่ายับพอใหญ่เพิ่นขี่ ไปหันไปนี่นี่ครับผมนี่แหละพวงมาลัยเนาะ เด้อ ศักดิ์สิทธิ์จริงโนนหอเจ้าพ่ออ่างคำนี่พี่น้องผู้ที่ ทำธุรกิจทำการงานบ่ลุงบ่โลดทำหยังต่างๆพี่น้องไม่แต่ของหายไม่แต่ ค้าขายต่างๆอ่าพี่น้องก็เอิ้นหาเอิ้นฮอดนะครับ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ติดกับลำน้ำเสียวในเขตพื้นที่ของ บ้านผือโป้ด หมู่ที่สอง ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นสถานที่เก่าแก่ นะครับมาตั้งแต่ ตาพ่อตาแม่เนาะเพิ่นก็ได้ดูแล ลูกหลาน ลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศนะครับก็เอิ้นหาเอิ้นฮอดเด้อผู้ข้าเอ้ยเอิ้นหาเอิ้นฮอดสาธุ ใน คลิปของผมก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม ขออนุญาตนะครับจุดธูปนี่พี่น้องนี่คือนะครับมา เนี่ยพ่อใหญ่เพิ่นสี่ตัวเนาะสร้างสร้างสี่มาสี่สำหรับ เวลาสิไปหันไปนี่เนาะเวลาสิไปธุระไปเยี่ยมไปยามพี่น้องมันก็สิขี่มา นี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นว่า มาเนี่ยพ่อใหญ่เนาะครับมีสี่ตัวพี่พี่น้องอยู่ข้างบนก็มีนะครับ น้องผมข้างบนก็มีม้าขาวคู่หนึ่งพี่น้องนะครับผม พี่น้องสาธุเอาเด้อผู้ขานะครับ <coughs> ถ้าอยากมีโชคมีลาภทำธุรกิจทำงานค้าขายทำ ทำงานทำธุรกิจน้อยธุรกิจใหญ่นะครับพี่น้องในแต่ต่างประเทศเพิ่นกะ เอิ้นหาเอิ้นฮอดกับประสบความสำเร็จนะครับ ทุกๆปีนะครับพุธแรกของเดือนหก ของทุกๆปี ผู้นำพระอาจารย์ต่างๆนะครับพี่น้องเจ้าบ้านหนองพะยอมเจ้าบ้านพืชโพธิ์บ้านพ้นขวาว บ้านใกล้ชิดติดกันก็จะมาเอิ้นว่าสงหอพี่น้อง ก็จะนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามาพี่น้องนะผม มาสันเพนเนาะมาทำบุญ มาสงหอพี่น้องตกปันท้ายเนาะตามประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ผมว่าหลายน่าจะหลายร้อยปีเนาะครับ พี่น้อง นี่นะครับผมนะครับมาเนี่ยก็จุดธูปจุดธูปเก้าดอกนะครับพี่น้องนี่ครับผม พี่น้องอ่ะครับผม จุดธูปขอโชค ขอพร อ่านักพ่อใหญ่เด้อผู้ขานะครับผมบ่ได้ล่วงเกินนะครับด้วย อ่าความรักความเคารพ ความเคารพพ่อใหญ่อ่างคำผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบบ้านซาหาบ้านลือนะครับ นี่นะครับผมอ่ะ เอ้ยปู่ให้แล้วเด้อให้เลขแปดแล้วเด้อผู้ขานี่ครับผมนี่ ปู่ไปให้เลขแปดแล้วนะครับผมอ่า นี่นะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับผมโนนหอเจ้าพ่ออ่างคำนี่ อยู่ไกลอยู่ไกลแม้แต่ พี่น้องอยู่ทางภูเก็ตอยู่ทางเชียงใหม่เชียงรายอยู่ในกรุงเทพพี่น้องเอิ้นหาเอิ้นฮอด ทำธุรกิจหน่อยทำธุรกิจใหญ่ค้าขาย ต่างๆเพิ่นขัดข้อง เพิ่นบ่สะดวกพี่น้องเพิ่นเอิ้นหา เอิ้นอยู่ไสก็ได้เด้อผู้ข้านะครับเอิ้นอยู่ไสก็ได้แต่ว่าฮอดยามพี่น้องมาบ่ได้ก็ให้พี่ให้น้อง พี่น้องบนบาบนเพิ่นสิ่งต่างๆนะครับผมที่เป็นไปได้ พี่น้องก็ให้พี่น้องมาทำธุระแทนก็ได้ครับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องอ่าอยู่ ทางจังหวัดอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็บอกบาบนไว้เพิ่นก็ พี่น้องเนาะสมัยใหม่ก็ให้พี่น้องอยู่บ้านใกล้บ้านไกลใกล้แถวนี้ล่ะมา เพิ่นว่ามาถวย มาถวยมา แก้บนเนาะแก้บนแทนนะครับผมได้คือกันพี่น้องปู่เพิ่นใจดี <coughs> นี่แหละครับผม ผมอยากให้พี่น้องนะครับ <coughs> เมืองภาพ บริเวณนะครับในโนนหอเนาะ บางปีก็จะมีหมอลำ หมอลำก่อนสิ่งเนาะพี่น้องเอามา ถวายนะปู่อ่างคำนะครับผม อ้าวโอ้ปู่ให้มาแล้วนี่ ปู่ให้มาแล้ว ศูนย์เนาะน่าจะเป็นศูนย์หรือเป็นเก้าเนาะพี่น้อง ผม พี่น้องเพิ่นว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ก็นะครับพี่น้องนี่เป็น <coughs> เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องเป็นแนวทางในในการเสี่ยงโชค เนาะพี่น้องไม่ได้ อะไรนะพี่น้องบ่ได้ ปลุกให้งมงายนะพี่น้องเพิ่นว่า บางครั้งเราก็ต้องแสวงหาโชคหาดวงคือกันนะพี่น้องอ่า แสวงหาโชคแสวงหาดวงแสวงหาความสำเร็จ แสวงหาสิ่งดีๆคือกันเนาะ ตอนนี้ปู่ให้แล้วเด้อเห็นแล้วปู่ให้แปด ให้มีให้แปดศูนย์แล้วเนาะอ่ะพี่น้องอ่ะครับผมนี่นะพี่น้องเด้ออีกตัวหนึ่งเนาะ สาธุเด้อปู่ลูกหลาน โชคลาภผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานอ่า โดนบันดาลให้ลูกให้หลานอยู่ดีไม่แห้งให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เพิ่งจะได้มาสร้างมาแปลง จะได้มาซอยกันบูรณะให้เจริญเนาะปู่อ่า เจริญให้ สาสารเป็นหม่องพัก ใจเป็นโฮมเป็นลมอย่างดีอย่างงามพุ่นละปู่เอ้ย ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งให้โชคมีโชคมีลาภกันแล้วกันเด้อ อ่ะพี่น้องมาที่นี่ พาพี่น้องเข้าไปเมืองนะครับธูป ศักดิ์สิทธิ์ธูปให้โชคของ พ่อใหญ่อ่างคำโนนหอเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์เด้อผู้ขายเอาให้ เห็นชัดๆสามตัว งวดสีมานี่ละ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดเด้อปู่เอ้ยขออนุญาต กันแล้วกันเนาะ ผม วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดสีมานี่ละก็ให้ เนี่ยปูปูปูเจ้าพ่อนี่ไป ให้โชคให้ลาภผู้ที่เห็นคลิปผู้ที่ดูคลิปผู้ที่ติดตามผู้ที่คอมเมนต์ ผู้ที่สาธุเป็นหลักเนาะก็ให้ มีโชคมีลาภแต่ว่าก็นะครับผม ตามหลักก็คือพี่น้อง เพิ่นว่าหันเฮาขอขอด้วยใจอันบริสุทธิ์ เพิ่นก็สิให้เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ด้วย วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องนะครับผม อ่า นะครับผม อ่าปู่อ่างคำนะครับผม อ่านะครับผม แปด ศูนย์เก้าพี่น้องเรียกว่าเก้า ศูนย์แปดนะครับ พี่น้องนี่นะครับผม นี่อ่ะ ขออนุญาต ปูซ้ำนี่ละ นะครับผม ซ้ำนี่ละ รบกวนผู้มาโดนแล้วนะครับ มือหน้ากสิมาหา ปูใหม่เด้อผู้ขายอนุญาตประคำอยู่ดีไม่แห้งนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยให้ มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปเนาะมือหน้ากสิมาหาปู่ใหม่เด้อสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับผม